สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ากลิ่นจะพาเข้าครัวนะคะ วันนี้ป้ากลิ่นจะมาหลนปลาร้าค่ะ อันนี้ป้ากลิ่นตำเสร็จแล้วนะคะ มีกระเทียมค่ะ แล้วก็มีหอมแดง แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนค่ะ นะคะ แล้วก็มีกะทิค่ะ น้ำปลาร้าที่เราต้มเอาจากปลาร้าปลากระดีนะคะ เรากรองเอาแต่น้ำมัน แล้วก็มีหมูค่ะ มีพริกหยวกค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะ เดี๋ยวจะมาทำเลยนะคะ เราเอากะทิใส่ก่อนค่ะ เอากะทิใส่เลย เอากะทิใส่เลยค่ะ นะคะ เอากะทิใส่นะคะ เราก็รอให้มันร้อนสักแป๊บหนึ่งค่ะ รอให้มันร้อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ ต่อไปกะทิเดือดแล้วนะคะ ก็ต้องเอาพริกที่เราตำไว้ลงเลยค่ะ ตำไว้ลงเลยนะคะ แล้วก็คนค่ะ คนไปสักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ก็เอาใบมะกรูดใส่เลยค่ะ แล้วก็ใส่หมูนะคะ ใส่หมูค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนหมูมันสุกนะคะ พอหมูสุกแล้วค่ะ เราก็เอาพริกหยวกใส่ เอาพริกหยวกใส่แล้วนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ใส่น้ำปลาร้าเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าเลยค่ะ ใส่เลยค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ น่ากินไหมคะ ค่ะ พอพริกหยวกสุกแล้วนะคะ ถ้าใครต้องการให้มันมีรสหวานจากนิดนึงก็ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลทรายก็ได้ น้ำตาลปี๊บก็ได้ แต่ว่าสูตรโบราณ เขาไม่ได้ใส่น้ำตาลค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลมันจะหวานมะพร้าว หวานกะทินะคะ กะทิสด พอสุกเสร็จแล้วก็ตอกไข่ใส่เลยค่ะ ตอกไข่ใส่ใบเดียวก็พอนะคะ ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะทีนี้ค่ะ คนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลาร้าหลนสูตรโบราณนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น่ารับประทานไหมคะ ค่ะ สุกแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่เราก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็จะตักใส่จานเลย ตักใส่จานเลย มีผักเยอะแยะเลยค่ะ มีผักทุกอย่างนะคะ ค่ะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ นะคะ เย็นนี้มาทานด้วยกันนะคะ มีหลนปลาร้า แล้วก็มีทอดปลานิลค่ะ หลนปลาร้าทานกับทอดปลานิลอร่อยมาก นี่ค่ะ ข้าวสวยร้อนๆค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ น่าอร่อยไหมคะ ผักก็มีผักต้มค่ะ มีข้าวโพดอ่อน ผัดบรอกโคลี่ค่ะ ผัดบรอกโคลี่ มะระค่ะ มะระขี้นกนะคะ อันนี้ผักกาดขาว แตงกวา มีถั่วค่ะ ไอ้นี้ดอกแคค่ะ ดอกแคป่านะคะ ดอกแคป่านี้มันจะหอมๆค่ะ จิ้มกับหลนปลาร้าจะอร่อยนะคะ ป้ากลิ่นก็ทำหลนปลาร้าเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้ากลิ่นด้วยนะคะ จะได้ดูคลิปต่อๆไปค่ะ ใครอยากให้ป้าทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ